สวัสดีจ้าแล้วนะคนสกลกับลูกสาวเยดิดจ้า มื้อนี้สาวเยดิดก็ทำเค้กให้แม่ได้จ้า ทำเค้กให้คุณแม่ค่ะวันเกิดคุณแม่จ้ามื้ออื่นแต่ว่าสิจัดวันนี้จ้า มื้ออื่นอัน มื้ออื่นจัดบ่ได้เพราะว่าลูกชายสิไปแข่งแบดมินตันจ้า
Idag?
มื้อนี้มื้อนี้สิจัดวันเกิดให้แม่รัตนา จ้า มื้ออื่นวันเสาร์ รัตนาเกิดวันที่สามสิบจ้ะ วันที่สามสิบเมษา เป็นเป็นมืออื่นนะจ้าบัดนี้มือมืออื่นลูกลูกไปแข่งกีฬาจ้ะเลยสิบ่ได้จัด กลับมาบ้านค่ำจ้ะมืด ก็เลยสิจัดมือนี้จ้า ลูกสาวก็เลยสิเฮ็ดเค้กให้แม่รัตนาจ้ะสองสาวจ้ะ อ่ะ อันนี้อันนี้อะไรลูกสตรอเบอรี่เหรอ กับอะไรลูก อันนี้คืออะไร
Vindruvor. Vindruvor.
English
Mm, jag vet inte. Jag vet.
English English เขาเรียกอะไร ไทยแลนด์เขาเรียกองุ่นเรียกดิองุ่น องุ่นพูดดิ องุ่น
Aun.
องุ่น
Aun.
เออเอาอีหลาหันเอา หันลูกหันเออเอ้ยเก่ง สาวเอ็นลาจ้าเพิ่นก็เว้า นิดหน่อยเด้อจ้าอ่ะซิมบ่ อืมเอาหันหันเห็นแล้ว เดี๋ยวค่อยเฮ็ดอืม อืมมึงลูกสาวไปก่อนจ้า พูดด้วยลูก ทำเค้กช่วยเอียดิดด้วยจ้า ทำเค้ก กับสาวเอียดิดเอ็นลาด้วยจ้า ทำเค้กให้แม่รัตนาจ้าตลก เค้กให้แม่ รัตนา เอ้ย หั่น หั่นไปเรื่อยๆ อืม ลูกสาวหั่นไปก่อนเด้อจ้านี่เพิ่นหั่นได้ซ้ำนี่ล่ะจ้า สาวเอ็นละเพิ่นก็หั่นได้ซ้ำนั่นล่ะจ้ะ อ่ายกจานให้เด้อ สาวเอ็นละหั่นเอาหั่นนี่ละค่อยสิได้เฮ็ด
Mm.
อืม
Jag lite lite.
เออ
Så jag får äta.
อืม <laughs> กินพร้อมหั่นพร้อมจ้าแซ่บแซ่บจ้า <laughs> ใช่ไหมลูกเอดิต เอาปาดอย่างนี้เออลูกเดี๋ยวมือระวังมือบาด
Jag vet.
มีดบาดมือนะคะ อืม มือลวกเลย
Jag tappade den.
อืม
Mm.
เอามือลูกสาวทำเค้กให้แม่จ้ะ หรือว่าถ้วยมันบังติจ้ะ ถ้วยคนนี้บังมันแนมบ่เห็น แนมบ่เห็นว่า เพิ่นหั่นแม่นบ่จ้ะ
Edith, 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 din, din huvud var nära. Gick och va?
เห็นแต่หน้าเพิ่นล่ะเพิ่นว่า ใช่ไหมลูกอืมเอาหั่นอืม อืม หั่นนี่ละ อ๋ออันนี้คือบ่ใส่ถ้วยล่ะลูก ใส่ถ้วย
Vad?
เอาใส่ถ้วยมันบ่มีพื้นที่ว่างน่ะลูก อืม แม่ก็สิค่อย หมักไก่ หมักไก่ทอด ไก่ทอดน้ำ อบน้ำ ผ่าเช็ดมือก่อนจ้ะ เช็ดมือนะอีหล่ะ ตาอีหล่ะเสร็จมือเด้อ เสร็จมือเด้อลูกเด้อย่ำนะ ถึงบ่ลูกอืม ค่อยทำนะลูกนะไม่มีบาดมือ แม่ก็ถือซ้ำไก่ เอาใส่จังหน่อย นี่จ้าลูกสาวเพิ่นก็หั่นแล้วเรียบร้อยบัดนี้เพิ่นก็สิถั่วตาจ้ามัน เพิ่นสิมาทำ แต่งหน้าเค้กให้แม่จ้าเนี่ยพวกสะพักเลยจ้าเพิ่นสิมาแต่งหน้าเค้กให้คุณแม่จ้า ก็แต่งใส่ผลไม้แต่งหน้าเค้กจ้ะเทโซลง อืมพอ เอาอีแผ่นหนึ่งมาใส่ อืม เอาวางเหมือนเดิม กดนิดหน่อย
Okej.
อ่ะทำ
Nu.
ไม่เป็นไร มีเยอะ
Blåbär. Mm. Jag måste ha blåbär.
วางน้ำข้างๆโซดมันใครสิบ่ได้เฮียอีหลาวางตรงกลางปะโลบ้านนั่นโล
Och så här är det lite.
ไม่เป็นไร
Okej.
ถ้าเราใช้มือมันก็คงจะนาน สาวเอดินสาวเอลินบ่ได้ทำแล้วจ้ะสาวเอียดิดกับ เย็นละจ้า สองสาวเอาโซใส่ละ
En blåbär tappad.
เออไม่เป็นไร
Oh.
เอาอันนี้ไม่มีประโลบ้าเลยข้างๆนี่
Mm. Edith.
ไม่เป็นไร แม่กลัวนี่มันโซดมันหกลงไป
Mm.
น้าเฮ็ดอันนี้ให้ลูกก่อนจ้ะ อ่ะ
Jag vill bara äta.
เอาอีแผ่นนั้นมาแผ่นสุดท้ายแล้ว
Jag måste bli försiktig med den där.
แม่ แม่วางให้ กดนิดหน่อย อ้าว
Nej, det är den här grejen.
เออ อ้าวเท
Mommy, när det är slut får jag lådan.
เออเออ
Det kan du hålla.
โอ้โหลาตักโสดอันนี้ใส่ วางตรงนี้ก็ได้มันสิเฮียได้อีหล่ะ อืมเอาเฮียตักใส่
Nej.
ตักใส่เอา นี่ซ่อนนี่ตักใส่ใกล้กันบ่เป็นหยัง
Är det
อ้าวตักใส่ มันบ่มีอันนั้นเด้มีดอันที่แม่ว่าน่ะตามหาอยู่
Jag vill.
ใครไม่รู้เอาไป
Alltså, jag, alltså det är så. Nej.
นี่หนูก็วาง วางอย่างเงี้ยหนูก็ทำอย่างนี้นะลูกเอาช้อนทำอย่างเงี้ย
Okej.
เพราะว่ามันไม่มีขนีบอันนั้นแล้วอ่ะ ทำเอง
Är det bättre att du gör den här så jag gör den här?
อืม อืมกวดลงไป กวดลงไป อืม แม่ตักให้อ่าทำอืม กวดลงไป เออ อีหลาไปทางนั้น เออ อืม ลูกสาวเพิ่นเฮ็ดจ้ะสาวเอียดดิดเออ อืม
Mm.
อืม เอาเฮ็ดช่วยกัน เอาถ่ายอยู่ถ่าย <laughs> อย่าพึ่งลูก
Vilket?
รอให้เสร็จก่อน
Mm.
อืม
Ja, det blir så fint. Oj. Åh,
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรแม่ก็เก็บ
Nej.
บ่ได้ซื้อเค้กเองเด้อจ้ะบ่ได้ซื้อเด้อจ้ะทำเองทำเอาจ้ะ ลูกๆบ่ชอบว่าอันที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบ
Johanna kickar inte.
มันบ่ คือเขาเฮ็ดเอง ใส่อันผลไม้หลายๆจ้ะเอาพอลูกเอาวะ เอาแต่งหน้าเค้กมาเนี่ยพอแล้ว
Jag får göra den här. Mm. Nej.
อย่าพึ่งหนูทำเสร็จก่อนอย่าพึ่งเอาไว้ตู้เย็นก่อน ทำแต่งหน้าเค้กให้เสร็จก่อน จ้ะมาดูลูกสาวต่อจ้า
Hallå!
จ้ะลูกสาวก็เฮ็ดเค้กให้แม่รัตนาจ้า สี่สิบปีแล้วค่ะรัตนาจะกัดเลย สี่สิบปีจ้ารัตนาจ้า
Mm. Det förstör.
อืม
Nej, jag gör Jag vill, jag vill göra en blomma.
ลูกสาวเพิ่น อืมเอาทำทำ
Nej, jag ska göra många.
อืม
Okej, ska vi se.
อืม
Det är bara lite vänster. Den här blåa bär.
อืม ไว้ให้น้องด้วยอืม ทำลูก
Okej.
อืม โอ้ย ทำลูก อาตาอาตาเขาจะรีบทำ
Okej.
อืมเอาทำเลยลูกอืม
I need some.
อืม
Det här är en värld. Och så ska det to red. Och lite mer blåbär. Top part. Lite mer blåbär.
ลูกสาวพากันเฮ็ดให้แม่ด้วยจ้า
Jag bara lite kubb. Att göra en, jag vet vad jag kommer göra för något i sidan här. Jag ska göra en hjärta. Det där ser ut som en hjärta här.
อืมเอาทำ
Vänta, jag vet vad jag kommer göra. Um, jag behöver lite vitt det här.
อื ม
Lite nere. Lite blåbär.
อื ม
Då får jag dra upp dem.
เพิ่นก็เฮ็ดนะจ้ะก็พากันทำให้แม่รัตนาจ้ะอืม
Lite. Här. Så nu kan man ta upp blåbär.
อืม อืมทำ
Där ni.
ทำยังไงก็ทำ
Det får bli nu.
อืมก็เฮ็ดให้แม่จ้ะนี่จ้าลูกสองสาวทำให้แม่รัตนาจ้ะสวย จังเลย
Jag vill bara äta.
อืม
Den här med blommorna som äh, Axel.
สองคนพากันห้นละนี้ไว้
Axel ska ha lite.
สองคนพากันห้นละห้นละเค้กอืม
Mm.
เดี๋ยวแม่พูดรอก่อนนี่ค่ะสาวเอดิตทำเสร็จแล้วจ้าน่ากินว่าจ้าสาวเอดิตกับสาวเอ็นละจ้าเอดิตทำเสร็จแล้วค่ะถั่วตาคุณแม่ค่ะคุณแม่รัตนาจ้าเนี่ยละจ้ากระเซ็ตแล้วจ้าอ้าวหมดแล้วหมดแล้ว
Mm.
ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยดิตกับเอ็นร้านเนี่ยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ